สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมในรายการ Jakrrin Gamer นะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมพสังเวียนของเพื่อนผมนะ โอเค ก็เล่นกับคุณภูเหมือนเดิมนะ ก็ขอเสียงหน่อยครับ ไม่มีเสียง time set หน่อยดิ
สวัสดี ทำเซ็ต โอเคเสร็จละล็อกแม่งเลย
ทำไมตรูไม่มีหนังสือ
หมีดูนี่หีบดีๆก่อน
มีว่ะ ลืมเก็บ
ตอนนี้ต้องการไม้เอามาคราฟเป็น ไอ้นี่ดิ pickaxe เหล็ก แล้วก็มาขุดนี่ไง
อ๋อ
เอ็ง craft pickaxe เหล็กยัง
โอ้ ว้าว sharpness ว่ะเฮ้ย ใช่ปะของเองอะไร sharpness
damage 8
sharpness damage 8 โอเค time set ละ พูดจะให้ต่อบล็อกไปหาไปเนี่ย
มันจะมาฟาดกูเหรอ
ทำไมอะต้องอยู่แยกกันใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราไปถึงตรงกลางพร้อมกัน
เอ้ยขอไปเกาะอื่นก่อนนะ
ให้ เอ็งไปตรงกลางให้ได้
เดี๋ยว
ถ้าใครถึงตรงกลางใครถึง
ขอไปเกาะนี้ก่อน
เฮ้ยเนี่ยมึงก็เอานี่ดิเนี่ยมึงมีเลข3อันแล้วก็คราฟ pickaxe แล้วก็มาขุดในใต้ดินมึงจะได้เพชรดิ
ว่ะเฮ้ย
จะโง่ทำไมแล้วกูก็ enchant ไปแล้วแหละ กูไม่เอาสักโง่เลยอะ
เสียวตกเสียวตก
ขุด
นะโอเค
diamond ขุด diamond ขุด diamond
เอ้ย ทำไมไม่ได้บล็อกวะ เฮ้ย มันขุดไม่ได้วะโอเคอุ้ย เอาลืมใส่ชุดเกราะแต่แรก
เราต้องมี
ดูงี้นะต่อไปไปเล่นเซิร์ฟดีกว่า
แวบ เจอเพชรเจอเพชรขุดมาให้หมดเลยเพชร
เจอหินเจอหิน
<laughs> ขิงเกี่ยวที่อะไรป่ะ
ต่อไปก็เป็นยาแล้วต่อไปก็ โอ้โหกลัวเป็นอย่างนี้ทุกเกาะเลยวะเนี่ย
เป็นยังไง มันก็เป็นอย่างนี้แหละมันจะมีแร่ แล้วต้องขุดแร่
ทุก ในกล่องอ่ะเหมือนเดิมหมด
ไง
นี่ไงอย่างเช่นกล่องนี้
เราจะเจอ เจอเหล็กเต็มเลย
ต่อถึงแล้วไง
ก็อยู่ในเกาะเนี่ยขุดเพชรขุดทองในเกาะเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
เฮ้ยตอนนี้มีไม้
โอ้ยเกือบตกแล้วกู ถ่านมา ถ่านมา คุณถ่าน
เฮ้ยทำไมมันเปิดกล่องไม่ได้โอเค
เจอ diamond เก็บไป
เอ้าลงจอนี่มาทำไม
ไปเลย
แป๊บ
ไม่ใช่กูจะ ยังไม่พร้อมมี diamond อยู่6เว้ย
จิบไกด์แล้วบะแล้ว
กูเขาจะ
รู้สึกยังไงไม่รู้ว่าตอนนี้
ได้ชุดเกราะเหล็กมาแล้ว
จะ
นะ
มี pickaxe แล้ว ต่อไปเราก็ใช้กล่องครับ
เอ๊ะได้เตาผิงแล้ว
ต่อไปไปไหนต่อวะ
จัดไปจัดไป มา ลาพิส
นั่นมันเพชรนี่หว่าโอ้ ข้างบนอะโอเค
ต่อไปเถอะ เตาผิงมา
เล่นไหมคะมันเปล่า
ก็เล่นกันอยู่เนี่ยพี่อัดอยู่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกลัวเสียวตกเสียวตกนะ
พี่เตยเขาเล่นด้วยนะ
ชวนมาดิ
เดี๋ยว
เสียวตกเสียวตกเอ้ยจริงๆเราน่าจะกดย่อได้นะ
อ่ะลืมไป
เอ้ยเดี๋ยวขอไปเอาของข้างล่างก่อนดีกว่า
เฮ้ยด่าน
เดี๋ยวเรามาคาบดาบ
ของใครอะ
พี่ภู
diamond กัน
ด่านใคร คุณภูนะ
นี่ดาบ diamond มาแล้วจ้า
เดี๋ยวทักไปหาพี่เตยอ่ะ
เอ้ยเอาชุดเกราะ diamond ด้วย
โอ้โห
จะถึงไอ้ภูไปเก็บของข้างล่างยังไง
เก็บแล้ว
เอาเก็บแล้วเหรอตรงเนี้ย
มึงเจอกูเด็กข้ามเฮ้ย diamond enchant ทำเป็นหมวก
ยายภู
diamond ดีกว่าครบห้า
เอาเฮีย
กูได้ชุดเกราะ diamond มาแล้วนะ
อ๋อรู้แล้วจะไปเอายังไงดี ข้างล่างน่ะ
เผาเหล็กเสร็จยังได้ไหม4 อันเอามาทำรองเท้าอ่ะเฮ้ยไม่ดิ เดี๋ยวรอให้ครบ8 อัน
รู้แล้วล่ะ
เดี๋ยว เหล็กต่อ
อ้าวหน้าจอเป็นอะไรดำอ่ะ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะหลุดนี่ร้องไห้เลย
มีเหล็กไหมหนู
โอเคโดดลงไปเลยอุยจะ อีเกือบไปแล้วเรา
คุณที่ตั้งตีเหล็กมา ตั้งตีเหล็กตั้งตี
ในกล่องนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ามันจะมีอะไรจริงไหมครับคุณภู
ใช่ครับ
เราจะเรียกคุณภูทำ
กำลังเผาเหล็ก เพื่อทำที่เกาะ
เอ้าเราจะไปวางทำไม
แล้วก็จะมาต่อสู้คุณลิง อย่าได้เหล็กมาละ
โอ้โห ดูครับภู
โอ้ไอ้เนี่ยโหหมวกโอ้โห
กูให้ Ender Pearl เอาเปล่า
ไม่ละ กูมีแอปเปิลทองอยู่
เฮ้ยไม่ชอบอะ
ชวบโอ้ครับไม่พอ
กูมีแอปเปิลทอง enchant ด้วยเนี่ย
กูได้ชุดเกราะเหล็กมา2 อัน วัดเลย
โอ้โห
กูจะคราฟทำไมวะเนี่ย กูได้ชุดเกราะเหล็กมา
ใจเย็นสิครับคุณภู จริงๆนะคำย่ำพูดได้แต่พูดได้แค่นิดหน่อย เอ้ยเราจะไปเอาข้างล่างนั้นไหม
ไอหาชุดเกราะเหล็กมาได้ตรงไหนวะนะ ข้างล่างมีเกาะด้วยเหรอ มึงจะรู้นะเอ้ยไปเกาะหนึ่งครับ
เอ้ยไปเอาข้างบนเปล่า
เฮ้ยตก
เข้ามาหรือยังพัด
เซน เดี๋ยวเปล่าเวลามาตะบินขึ้นไปก็ได้
เฮ้ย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 ดีเหรอ
ไม่เป็นไร
ไอ้ภูอย่าโกงเพื่อน
โหกูตายของกูก็ตกกูก็จะแพ้มึงเลย
พี่ภูขอกินน้ำแข็งหน่อย
ไม่เอา
เอ้ยขึ้นไปข้างบนดิเพื่อมีอะไรดีนะ
เดี๋ยวกูต่อไปลงอีกเกาะหนึ่งก่อน อีกเกาะนึงทำท่าน่าจะดีนะ
จะขึ้นไปข้างบน
หวาน
บอกว่าอยากขึ้น
เอ๊ะขอขึ้นดิ
มึงต่อไปมึงก็ต่อเลยอุ้ย diamond เต็มเลยอ่ะ ของกลางน่าจะดีใครต่อได้ต่อเลยแล้วกันเอ้ยแหลก
พี่เตย
มาแล้ว
ของน่าจะดีแบบมีไอ้เนี่ยอะไรวะ
เล่นเกมยัง
ต่อได้ก็ต่อแต่ขอร้องอย่าตก จริงไหม
อ้าวตกดิไอเวน
เฮ้ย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 เกือบเกือบ
ไอ้จุ๊บโอ้โห
เล่นเกมได้ยังเนี่ยพี่เตย
เฮ้ยเปิดมาโอ้โหมึงเอามาทำเพื่อ
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้ยา speed เอามาทำแม่อะไรเนี่ย เอาลูกธนูมาด้วย
ต่อขึ้นไปสิครับ ต่อขึ้นไปสิครับเฮ้ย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 
เอ้ย
มีคำสั่งอะไรเตือนขึ้นมาวะภูยิง
อาจจะ คืออะไร
เฉยเลยมึง มีคำสั่งอะไรขึ้นมาวะ
เอ้ย อ๋อฝนมันตก เปิดฝน
โอ้ก็แค่ฝนตก
ปิดฝนปิดฝน
เฮ้ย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 เกือบแหลกเอ้ยเกือบตกดิ ไม่เกือบแหลกอะเกือบ
กูเกลียดฝนตกมากเลย
เฮ้ย เกะกะ
โอเคมา
เนี่ยภูขึ้นได้แล้วเนี่ยข้างบนเนี่ย
เราจะทำชุดเกราะเพชรไดมอนด์ด้วย
โอ้โหมึงกันกูทำแปะอะไร โอ้ถึงเมฆเลยเนี่ย ตรงกลางนี่ถึงเมฆเลยละเนาะ โอ้ละเนาะ โอ้โหไม่น่ามาเลย
ทำไม
เกือบไปละ ในนี้มีอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่กล่องดิ คืออะไรวะ เอ้ยเราลองเข้าไปในบ้านดูดิ
โอ้เจะสมุดอินชาร์จแจ๋ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยภูมันเตือนอะไรขึ้นมาเนี่ยฮะ
ฮะไม่รู้อ่ะ
ชิบไก่แล้ว
ปล่อยแม่งเถอะ
บะแล้วดูดิเนี่ย โอ้โห ภูต่อขึ้นมาดิ
ทำไม
ของดี
ก็บอกแล้วของมันจะดีมากโคตรซูเปอร์มากตอนนี้กูก็ได้แค่ พ่อรอขุดเหล็กเพื่อทำให้เกาะโอ้โหแม่งเตือนขึ้นมารัวเลย มันเขียนว่าโอโม่15อะไร
โอ้โห
ไอ้พันเข้ามาอ๋อไอ้พันมันเหยียบตุ่มไง
อ้าวเหรอ
เออ
พันไปเหยียบเลย
เอ็มพันเนี่ยพี่เข้าให้
กดตุ่มมา หนูถูก
ขอเก็บอะไรที่มีใช้กันดีกว่ามั้งเนี่ย
อะไรของเอ็มพันเอ็งเข้ามาเอ็งรู้เปล่ากดอันไหนอะ
กดอันแรกนะ
ก็เนี่ย
แล้วแต่เลยจะเอาอันไหนก็ได้อะที่รู้ปุ่มอะ นั่นไง
เกือบ อะไรหนูไม่รู้ปุ่ม
อืม เออช่างเถอะ
ปุ่มหนึ่งปุ่มสองอะแต่ห้ามกดปุ่มหนึ่งกับปุ่มสองนะเพราะตุ่มหนึ่งอะเกาะไอลินตุ่มสองเกาะพี่
อ้าวผูอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย
นะ
ยาเนี่ย
ไม่รู้อะ เอ้ยมันจะมืดอะ
กูว่ายาพิษแน่นอนเลยเนี่ยถ้าเราไม่ผิด โอ้ไม่น่า
แวบโอเคตัด
เอ้ยขอเอาเสื้อเอนชาร์ดีกว่านะ
นี่เราได้
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้ย
เอ้ยนี่
ทำไมขนมปังมันอยู่ร่วมกันไม่ได้วะ
ก็ไม่รู้ ขนาดกูยังเอาร่วมกันไม่ได้นี่ดาบ diamond damage 9มาแล้วครับ
ก็ใส่ชุดเกราะก่อนดีกว่า
เรามาใส่ชุดเกราะเพชรกัน โชว์ ชุดเกราะเพชร
นี่เพชรทั้งตัวเลยใช่ไหมครับคุณภู
น่าจะใช่
เอ้ย เก็บ
แวบได้มาแล้วเอาชุดเกราะเหล็กทิ้งไป แวบ เหลืออีกไม่นาน เดี๋ยวเราจะทำชุดเกราะ รองเท้าเหล็กกัน ตอนนี้ ขออีก4 อัน
ไหนอะปุ่ม1 2ยังไม่รู้อะไรเลย
นี่เนี่ยมันจะ
ไหน
พี่ไปบอกมึงละ
อืม
อย่างนี้เหรอ
เอ็งไปเกิดตุ่มนี้ดิ กูจะเตะแพนออกถ้ามันเข้ามา
ใจเย็น
คอยดู
อยาก
คอยดู
ๆต่อไปอะไรนี่ โอ้มีหมวกด้วยก็เอาสิครับ เฮ้ยเรามีแอปเปิลเลยโอ้งานนี้แอปเปิลเต็มตัวแน่นอน
เคแดงเท้าเหล็กมาละ
มีที่ปั๊มเวลด้วยวะ
สุดยอดเลย
เอ้ยบล็อกนี่
เกือบครบชุดแล้ว
ไอ้ผงบอกถูกแล้วเราต้องใช้บล็อกเยอะๆใช่ไหม
ได้ไม่บล็อกเอ้ยกูตอบไปตรงกลางดีกว่าวะ มึงตอบไปข้างบนเนี่ยแต่กูจะตอบไปตรงกลาง
ตรงกลางเพื่อมีอะไรดีแล้วเนาะ
มันก็มีดีหมดแล้วแหละ
ต่อไปเป็น
ให้เราเจอกันก็ไฟกันได้เลยนะครับ เพราะว่านี่คือแมตช์
โอ้
PV
ไม่ต้องอะไรแล้วไม่ต้องหาอะไรแล้วไม่ต้องหาอะไรแล้วโอ้โห มีม้าก็จะเลย
มาดูครับ เปิดมา ได้ โอ้โห สุดยอด
อะไรมีอะไรมั่ง
มันคืออะไรก็ไม่รู้
มันต้องข้างบน เฮ้ยทำไมมันออกไม่ได้วะ
ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ไม่เก็บดีกว่า
เราลองมาดูข้างๆ
โอ้โหสุดยอด ของแม่งโคตร
งานนี้ของแรงแน่นอนข้างบนอะ
มึงดูของข้างล่าง โอ้โห ได้ชุดเกราะมา ครบ ใส่ชุดเกราะเพชรครบชุดยังอะ
ครบแล้ว
ก็ได้เหรอ ไม่อยากจะเชื่อ
มันต้องลองด้านทีละอันทีละอันวะ
เฮ้ยชุบ
จริงเปล่าวะโพ
น้ำยาสปีด
ฮะ
ฮะ
มันต้องลองดาบทีละอันทีละอันอันนี้
แอปเปิลทอง
โอ้โห ชามเน็ตติดไฟ
เดี๋ยวเปลี่ยน
เอาเชนค้าง
แม่งของตรงกลางแม่งโคตรจะแย่ ต้องข้างล่างไอ้ต้องข้างบน
ฮึอ้าว
โอ้เดมอนเต็มเลยโอ้โห
เกือบ โอ้โห โอ้โหตอนนี้ข้างบนโคตรดีเลยแล้วเนาะ
ข้างล่างแบบ diamond เต็มเลยอุ้ยไอ้เหี้ยข้างล่าง ไม่อยากจะบอกเลยว่า diamond มันเยอะขนาดไหนตรงนี้เป็นเกาะ diamond เลย
เดี๋ยวจะลองเอาดาบนี้ไปผสมกัน
ไอเลนดู diamond เขาเด้
ไอ้เหี้ย
super diamond
เฮ้ย diamond enchant ไง ดู texture เอ้ยเครื่องค้าง
โอ้ไอ pickaxe เนี่ยมันขุดอะขุดทีนึงจะได้หลายอัน อ่ะ แล้ว diamond หายไปไหน เฮ้ยพันมาตีมัน
เอ้ ยอย่าเพิ่งจะเอาไหม diamond อ่ะ
เอาไม้พี่
นั่นมึงเดี๋ยว
นี่มันคือแม่สังเวียนมันจะมาอะไรมัน
เอาคิดว่าสังเวียนแบบเช่นซอมบี้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวหาก่อน เอานี่ไง ใส่ในกล่องนะหนูอะ
เอามาให้หมดโอ้โหยัง29อันขุดมาให้พี่ต่อเลย ขุดมาให้หมดเลยเนี่ย เอา pickaxe ไป
ได้ไม่ต้องมีอยู่ในขวดอยู่ในนี้
ขุดมา ไอ้พายเป็นข้ารับใช้กูห้ามมึงสะกิดห้ามมึงฟาดหน้าเมื่อไหร่พี่จะตีเลย
พี่เตยว่า เล่น อะไร หรือ
ไม่สร
แป๊บ นึงตอบพี่เตยก่อน
อืม
กลับไปเกาะตัวเองก่อนเว้ยอยู่ทำไมแล้ว
มาครับ ก็พิมพ์ไปดิ
ไมครับไง จะได้เร็วๆจะได้เล่น
เบรกใช่ไหมเนี่ย
จะได้ ขุดให้พี่ภู
เดี๋ยวกูจะลองดูกินขนมปังแต่ละอันนะ
อ้าวกูมาเกาะไอ้พันนี่หว่าไอ้พันไม่มีเกาะ
งูจะเอาไหมเนี่ย
เอามา
มาเอาดิ
น่ะแอปเปิลก็อยู่รวมกันไม่ได้อะ
Diamond มึงโคตรโอ้โหเป็นบล็อกก็มี ขุดไม้หมด diamond
พี่เตยส่ง ของ
ไหน
ความ ส่งข้อความ
เตยก็ส่งข้อความเสียงมา
โอ้ยกูอยากเก็บในกล่องมากเลยตอนนี้เพชรอะ
เดี๋ยวแป๊มขอลองกิน แครอทแต่ละอันดิ
ไม่ได้ยินอ่ะ
อือหือ กินไม่ได้วะ
ไอ้พันชุดเกาะอยู่ในเนี้ยก็มีเต็มหมดเลย
คิดว่าฟ้าแลบนะเนี่ยชิบหายโคตรเหมือนเลยเนี่ย
เฮ้ยชิบหายแม่ ไม่ได้ยินเสียงที่พี่เตยพูดอ่ะ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว พี่ภูขุดยัง
เอามาให้พี่หมดเลย ไอ้เพชรเนี่ย
ถอยดิ หนู
พี่เอาก็ได้วะ
อืม ยาอะไรวะ อืมของกูเต็มตัวเลยเนี่ย
เพชรกูแบบมหารวย
ไหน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  อือหือ
มึงดูข้างล่างแบบเป็นเกาะเพชรเลยก็ได้ ไม่ต้องห่วงเราจะแพ้เรามีดาบ
กูทำเซ็ต
ช้า โอเค ปั๊บล็อกแม่งเลย
เออเหรอ
เฮ้ยชิบ เกาะไหนวะเนี่ยของกู เกาะกูเกาะหินแท้ ไม่ใช่เกาะแน่ปฏิโท กลับเกาะตัวเองแป๊บ ชวบ เกาะฉัน
มีดวงตา กูเดี๋ยวกูจะเอา
เฮ้ยตก
เสียดายปะนะ
เดี๋ยวบินขึ้นมา
เฮ้ย จะดีเหรอ
โอเค
ตอนนี้คุณภูเราก็ตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะ
แล้วก็ขับมาใหม่ เฮ้ยเกาะเพชรเอนชาร์ดมาเลย
อุ้ยชิบหายนึกว่า creeper นะเนี่ย
พี่ภู
ที่แท้ก็หัวมัน
หนูได้มันมาด้วย
ไดมอนด์เหรอ
ไอ้ที่พี่
ภูจะลงไปแล้วนะ
ชุดเกาะเอนชาร์ด
ภูให้หนูขุดอะเอาไปไหนอยู่ไหนเนี่ย
ตีมาเกาะตัวเองแล้ว
เอ้าอยู่ไหนวะ
อยากจะแจกจ่ายไดมอนด์ให้ทุกคนเลย
พี่ภูอ่ะหนูมี10 อัน
แจกดิเอาทางนั้นนะ
กูไม่รู้ไปทำอะไรดี
อ่ะพี่ภูเอาไป อาจจะเอาไหมเนี่ย พี่ภูหนูมีสติ๊กอยู่อ่ะ
มึงมาไหมกูไม่ได้เป็นพวกมึง
อ้าวก็พี่ภูให้หนูเป็นเพื่อนรับใช้
ก็แค่ด่าต้องใช้ไม่ได้นิรันดรออกไป
เอา
ค่าตอบแทนเอาเงินไป เอาเงินไปแล้วก็ออกไป
เฮ้ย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 เอ้ยเกือบตาย
โอ้ ดูจากตรงนี้แล้ว
โอ้โหภูเกือบตายอะทีแรกอะโดดลงมา บล็อกโคตรสูงเลยนะเนาะ
ไปเลยก่อนที่กูจะฆ่ามึง
นั่นไง
ใคร
ไอ้พันระวังไอ้ลิศอยู่ไหนนะ
อยู่นู่น
อยู่นี่
ไหนวะ
กระโดดอยู่
ไหนวะเนี่ย
มึงไม่เห็นกูเลยเหรอ
เดี๋ยวกูว่าไปหามึงแล้วก็ไฟกันข้างบนนี้
ไอ้เหี้ยแน่จริงหากันดิชิบหาย
โอ้ยดูโอ้ยไอ้พันอย่าตีดิไอ้พันทุกคนว้ามาตรงกลางให้หมด
หนูว่าไม่ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าตีกัน
อะไรวะ
พี่ภูบอกว่าทำไฟได้อะจะเจอกันแล้วอะ
ก็มารวมตัวกันก่อนดิ
โหชุดเกราะกูโคตรดีเลย
เอ้ย ใครตีกูวะ
กูยังไม่เกี่ยวเลย
ว่าต้องมีอะไรตีเหรอ
หนูยิงหนูยิง
เออ
มึงอยู่ไหน
อยู่นี่
อุ้ย กูไม่เป็นไรแล้ว ไอ้ภู
นี่
เนียนเนียน
ขอไปดูของบนมาแล้วกัน
อ้าวแล้วธนูกูอยู่ไหนวะ
สุดยอดเลยว่ะเล
โอ้ลืมเก็บมาอีกแล้ว
น ของข้างบนนี่สุดยอดจริง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่าเก็บธนูกูไปนะเว้ย
กูเก็บแต่ชุดเกราะ
เออ
กูไม่เอาธนู ข้างในมันเก็บไปแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้โหแอปเปิ้ล15 อัน
ก็จะเก็บไปแหละ
โอ้แอปเปิ้ลนี่เต็มเลยเอ้ยสมุด enchant มา ขอ สมุด enchant มา ลูกธนูหนึ่งชุด เก็บมา
หมาแม่ของกูตกหมดเลย
เอาของพันหายไปหมดเลยเหรอ
เออ
แล้วใครทำพี่ไม่เกี่ยวนะที่เรารู้อะ
ตก
ชุดเกราะเพชรมีไหมเนี่ย มีแต่ยาพิษ เวนเอ้ย แอปเปิลทอง enchant หนึ่งอัน
ต่อไปจะไปไหนดีวะ
ตอนนี้ของเต็มตัวเลย
เออแล้วกูจะไปไหนดี ฮะภู
ต้องการชุดเกราะเวอร์ เฮ้ยชุดตรงนี้มีขอให้มีชุดเกราะชาร์จ เกราะชาร์จแป๊ม แอปเปิลทอง แอปเปิลทองกูมีอยู่57ลูกอะคิดดู ป๊าดโถ
น้อยจัง ภูอยู่ข้างบนใช่ไหม
อือฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะขึ้นไปข้างบนสูงสุด
มาสุ
ชิปไกด์แล้ว
กูขึ้น ไปข้างบนตรงเรือเนี่ย เนี่ยลิ้นเนี่ยกูอยู่ข้างบนตรงเรือเนี่ย
อ้าวไอ้ภูมึงขึ้นไปแล้วไงนะ
อือฮะ
มีอะไรมั่งวะ ให้โอพีหน่อยดิจะบินไปหา
โอ้ diamond เพชร enchant
ไอ้ภู
โอ้แอปเปิลทอง enchant หนึ่งชุด
ไอ้ภูให้โอพีกูดิเดี๋ยวกูจะบินไปหา
ของอุ้ยดาทอง damage 16กูแลกเลยกูแลกเลย แฮ่
แหมสัตว์เนียน
กูแลกเลยกูแลกเลย มา ผมนี่ต้องแลกเลยทีเดียวอาจจะ เฮ้ยแบบดาบโคตรดีอะ damage 16อะพวกมึง ต้องตายในคามือ
อย่าให้กูเจอเฮ้อะ
มาดิ มาเลย
เดี๋ยวเราจะลองมาดูกล่องนี้กัน
ใครก็ตาย โอ้โหชุดเกราะ enchant ดำ
ตอนนี้โคตรเสียวมากเลย
ดาบ diamond damage 14ธนู enchant โอ้โหเล่น ของข้างบนเรือแบบโคตรจะดีที่สุดอะ ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้ โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
ยอดมากวะ
ยิ่งกว่าข้างล่างไอ้ยิ่งกว่าตรงกลางอีก ยิ่งกว่าของที่มึงเห็นนะ
เฮ้ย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 
damage 16อ่ะเอาเด้ แอปเปิลทอง enchant อ่ะ
โอ้ก็มึงบินน่ะ ใช่ไหม
อ่ะว่ากูบินนี่
เฮ้ยเสียตกเอ้ยเฮ้ยเครื่องแรกอย่าตกอย่าตกอย่าตก
ก็จริงๆไปแล้วเนาะ
พี่ไม่ได้บิน
อย่าตก
บินขึ้นไปอ่ะ
ไม่ได้บิน พี่ไม่ได้บิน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 พร้อมไฟกันเถอะเนี่ยมาไฟตรงนี้เถอะ
อย่าตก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 พันอย่าทำอะไรพี่นะ
น่าจะไม่รอดแล้วมั้ง
ไหนตรงกลางนี่ว่าที่กูโดดลงมา
จริงอ่ะ มันจะไหวเหรอ สูบยา speed โอเคพร้อมกระโดด let's go ตายไหมอุ้ยไม่ตายว่ะ
โดดลงมาอีกดิตายแน่นอนกูนี่เหลือเลือดครึ่งเลย
มากระโดดลงมาแล้วเฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวตกตายเฮ้ยตก It's been a long day
ก
ต้องปูรับไปมาตาย ต้องว้าวขึ้นไปหาพวกมึงใช่ไหมเนี่ย
เรียกเพิ่งยิงนะ
โอเคว้ามาหาดีละ
อ่าโอเค
เล่นกูใช้ดาบทอง
อ้าวเฮีย
พร้อมไหม
หนึ่งสองสาม
อย่าเพิ่ง
โทษที
โอ้ย
มันต้องพร้อมแล้วล่ะ
อย่าเพิ่งพร้อมเด้
กินอะไรรอก่อนก็ได้ กินอะไรให้เลือดเต็มก่อน
มันเป็นทางธรรมดา ไอ้พานะมึงจะมาตายอะ ดูดาบพี่ซะบ้างดาบพี่ได้ไม่16
หนาพี่ด้วย
ได้ไม่16เหรอ
พร้อมยัง
1 2 3 S S ตกตายแล้วมึงอะ
เหี้ย
ไอ้พาอย่าเพิ่งตีดิ
เสียดายของหมดเลย
ดี หวัดดี เอ็งโดนก็ตายแล้วน่ะ ไม่เป็นไร เออติดไฟด้วยดาบกูเฮ้ยเชี่ยเกือบตก เล่นกับใครไม่เล่น
ชิบไกด์แล้วเกือบ
แลกตังค์หน่อยค่ะ
มา
มีเหรียญแลกไหมคะ
เสียละ
เหรียญอะไรก็ได้ค่ะ มีไหมคะ
แรก โอ้โหโคตรเสียดายของหมดเลยครับโอเค
ฉันก็ตีโดนอยู่นะ
ตอนนี้คุณภูก็สังหารต่อเนื่องแม่งโคตรเก่งชิบหายเลยครับ
ชนะแล้ว เย้ดูดาบ
และตอนนี้กูก็ไม่มีบล็อกอะไรเลยนะครับ
16แล้วนะ
มีแพ้เจ๊
ไอ้ภู ไม่น่าตีกูเลย
ก็หนูชวนไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
ได้ตังค์
อ๋อยังมี
กี่บาท
โอ้ยดา
10 บาท นี่ไงได้ละ
มันยัง
มาทุกคน
มีบล็อกอยู่
พี่เตยไม่เข้ามา เดี๋ยวมา พี่ภูเปลี่ยนเป็นแมปอื่นเถอะพี่เตยเขาจะเข้ามาแล้วอ่ะจะให้เป็นไฟกันอย่างนี้ไง
นี่ นะ
พี่เตยเขาก็ตายเดี๋ยวพี่เตยเขาก็ออกไปอีกอ่ะ
โอ้ ไอ้ขี้โกงชิบหาย
กี่โกงแล้วก็หาของอะ
ไอ้เชี่ยนี่ก็บินอยู่นั่นแหละ บินก็ตกตายบินตก
ชิบหายเฮียตีทีเดียวตายเลย
ดูสบายใครเนี่ย
พี่ลิ้นเราไปเกาะอื่นกันเร็ว
เดี๋ยวนะกูจะลองดู
เกาะหนึ่งไหม เฮ้ยภูมันตามมาฆ่าเรา
อุ้ยภู
อันนี้ให้ของให้ของ
อย่ามายุ่งกับกู
ให้ของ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 คน
จิบไกด์แล้วไอ้ภูกูขอลองตีมึงหน่อยได้ปะกูตีเทียวเดียวมึงเนี่ยมึงตายเลยนะกูตายเลยนะอ้าวเฮ้ยทำไมเกาะคลิปเกาะไม่สะท้อนเหรอ
ให้ของ ไหน มึงดูดิเกาะไอ้ชาร์ดอะ
เออนะ
เกาะไม่สะท้อนเหรอ จริงๆเกาะมันต้องสะท้อนกลับนะ
มันไม่เกาะสะท้อน
เออก็
คือยังบ่พังทลาย
ภูไปหาเซิร์ฟดิในเนี่ย
เนี่ยดาบอันเนี้ย
ฮะนี่
ชับ
เราลงไปหาเกาะดู
20เฮ้ยนี่คืออะไรวะ
โอ้
ไม่รู้ว่าครบเปล่า
วิ่งไว
อ๋อ มันคือน้ำยา
ไม่ยา
อย่ามาซ่าพี่นะไอ้น้อง
<laughs>
แล้วมีพี่แรงไหม่ล่ะหนู
โจโคตรแรงชิบหายเลยขอบอกไว้
อย่ามาศึกษาพี่ ครบ
บอมี
พันเนี่ย
ยังมันพัง อ้าวเชี่ย
ให้ด้วยชีวิตเอาเพชรมาคืนจ้า
ไม่เป็นไรเลยเหรอ What?
แจกจ่ายของทุกคนมารวมตัวที่ตรงนี้
ตรงไหนล่ะตรงไหนอะทีพีมาหากูดิมึงอะ
ว้าไปก็ได้วะ แจกของอ่ะ ถือว่าเป็นบุญตาบารมี
อื้อหืออื้อหือ ตอนนี้กูก็ไม่มีไม้เลยไอ้สัตว์
สติ๊กไปไม้ไป
เออเออดีดีดีชุดเกาะชุดเกาะ
เราทีมกันเราทีมกันเราทีมกัน
อ้าว
ไอ้ฮันเดียวเดียว
โอ้ย
เกาะกูอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะเกาะกูอยู่
บอมีอะไรนะภูมิพูดร้องไงนะ บอมีอียังมันพังทลาย
เดี๋ยวบินไปเกาะตัวเองก่อน ไปเอ็นชาร์จดาบ
กะว่าจะกลัวขึ้นไปเอาข้างบนดีกว่าว่าของเนี่ยอย่าบอกนะว่ามึงโดนมาหมดแล้ว
ทำไมอ่ะ
ฮะภู
หมดไปแล้ว
What What
เออ ดาบ damage 16มันช่างดีเหลือเกิน
ต้อง เออ
เสียใจ
แล้วก็ไม่มีบล็อกจะต่อไปช่างแม่งเถอะเล่นแมปอื่นดีกว่ามั้ง ภูไปเล่นแมปอื่นเถอะ แมปนี้รู้สึกยังไงไม่รู้
เออนะ แล้วเล่นแมปอื่นกันดีกว่า
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วย
ใช่ไหม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ